ตาเล่นปะเนี่ย
ตายไปแล้วมั้ง
ก็มันเล่นอยู่ มันเล่นอยู่จะถามทำไม
ไปเปิดประตู
อุ้ยอย่าขโมยดาบฉันมาเก็บภูดาวเดี๋ยว
โอเค
ช่างอุ้ยมันไม่ต้องถ่าย
ได้ไปสองประตู
มันกดตีทิ้งได้ไหมวะ
ฉันเอาแล้วป่ะ
อุ้ยเบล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  skin เริ่มต้นไม่ใส่อะไรเลย อุ้ยไม่บอกได้ไงอ่ะ
น่ากลัวนะ มีสกิน
ไม่บอกได้ไงฉันงง ฉันถ่ายแบบติดหน้ามันเต็มๆนิพาออก
หรือทูไปเลยสีขา
ผีมาเหรอ
เอานิพา
อุ้ยโอโซนรอถ่ายรูปให้พี่หน่อย
สิบสองวิ
ตอนนี้ต้องเพลงแล้วนะตอนนี้
โอน
นับ
โอ้ยมันมาติดอะไรกันก็ไม่รู้
สองค่ะ หนึ่งวิ มาแล้ว ปิดประตูเลย
เข้าตู้อยู่เข้าตู้อยู่เดี๋ยวรอก่อน
บอดบอดบอดหน้าเทาหน้าเทาเอากูผิดเบอร์
รอชุบชุบไปก่อนนะ
เอากูต่อ เอากูต่อหรือเปล่า
อามาหาพี่
ไม่มีกล้องอ่ะพี่
ตาพี่ต้านะ
คู่แล้ว
อืมตายก่อนอีกแล้ว
เอ้า พี่ ว่าจะไปฟาดให้
ตอน
อุ้ยเร็วมากสี่เลยว้าว
โอเค
พายาอยู่นี่จำไม่ได้นะ
โลไปเลยอีดอก
แคมป์อย่ามาอย่ามา
อุ้ยเราไปหน้าพิธีด้วย
หาของไว้เลยหาของไว้เลย
เราไปหน้าพิธีด้วยงงอุ้ยเจอเข็มนะพี่กี้เกิดมาเอา
อืมอืมอืม
ถ้ามันแคมต้องเล่นเจนละ
แคมป์แคมป์แคมป์ผีไม่อยู่กับใครเลยตอนนี้
กูจะมาเอาแค่ตะปูอีดอกตรงนี้
ภาพ
แคมป์
ขออีกสองตาเดี๋ยวไป พี่เดี๋ยวตานี้เสร็จแล้วก็ตาหน้าเดี๋ยวลงไปแล้วนะ
จ้า
ผีเฝ้าเหรอ
อืม
แคมก็สวดสิ
ก็จัดจัดเลยวิ่งเข้าไปถ่ายรูปมันเลยปะฮะหยิบ
ไม่บอด
หยิบเออวิ่งหุยรูรูออกรูต้องออกรูเออไปไปไป
คนอื่นรับหน้าที่ด้วยนะ
โอ้โหยืนเหยียบวิญญาณกูเลยอีดอก
อย่า ติม
มุดรู
โอ้ยติมอ่ะ
มุด มุดตรงนั้นสิจะมามุดตรงนี้ทำไมเรา มันบล็อกทางได้เนี่ยเห็นไหม โอ๊ย จะออกยังไงทีนะ ผีบล็อกทางได้ ยืนแช่ให้มันนั่นระวังมันทุบเห็นไหม ไป
ติมเราแล้ว มันเฝ้าวิญญาณมอมแมมเลยอะ ทำไมต้องเฝ้าได้วะเฝ้าก็สวดนะถ้ามันเฝ้ามันต้องมีคนสวด ฉันใช้ยาได้ป่ะพิงกี้
อืม
มีคนสวดอยู่ได้ยินเสียง skill check
ไม่ทันแล้ว ถ้า ผีอยู่ตรงนั้น ถ่ายอืม ซับซับหน่อยซับหน่อย
ตีมมึงวิ่งไปไกลๆกูสัตว์มึงเหี้ยอะไร มึงด้วยเป็นเหี้ยอะไร
มันอาไปแล้ว
มึงใครวะน่ะ
มันไม่สนใจฉัน
โดนตีมโอ้ยมึงไม่อาโดนกูนะมึงไปเอาผู้ชายที่ไหนเหี้ย
รอซับกันหน่อย
ตีมลงลงลิฟต์ลงลิฟต์สิพี่นา
กดลิฟต์กดลิฟต์ไว้
มันอามาหาฉันเมื่อกี้
ต้าส่งต่อต้าต้า
อืม
หยิบไป
มีตำปูแต่ไม่เอาไปปักสักคนเลยอะงง
มาช่วยหน่อยสิ ผีไม่ให้ชุบเนี่ย
ก็มันไม่ให้ชุบอยู่แล้วตามคอนเซ็ปต์ กูแค่จะเอาตะปูไปปักเฉยๆเดียว เขาเอาผู้ชุบได้เลย
เห็นไหมถ้าเข้าอย่างเงี้ยก็ได้แล้ว
ยาอยู่ไหนวะเนี่ย
พี่ที่เปิดหายาเลยอย่าไปอย่าไปหา
ด้านล่าง ด้านล่างมีด้านล่างมียา
โอโซนข้างล่างมันเท่าไหร่แล้ววะมุมอ่ะ
กำลังสวด อืม
เขาเก้าแล้วป้าเมื่อกี้พี่สวดตั้งนานแล้วเนี่ย
อืม
ไม่หาแล้วจะหา stamina แล้ว
พี่ดอกเบลมาหาฉัน
อุ้ยได้ยาพี่กี้
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องพี่เจอยาแล้ว
กี้ยา
ดอกมาถูกทางด้วย
วิ่งมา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 เร็วๆแต่นั้นไปไปเข้าสิเออ
อุ้ยดอกอาแล้วเหรออาเป็นแล้วเหรอ
พี่แตะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เออแล้วถ่าย ทำหน้าที่เออปังมากปังไปตรงที่หาหามุมฉี่ได้ยัง พี่น่าจะหามุมฉี่ได้นะไม่หามุมฉี่ได้ยัง
โอ้ยผีตามตามติดติดเลย
ไหนล่ะ
โอ้ย
พี่นิกกี้เมื่อกี้น้องก็ลืมบอกพี่นิกกี้หามุมฉีดยาไม่งั้นไม่รอด
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยมัน
ใช่ ใช้ย มีแถวนี้ละ
ตายแล้ว
กูว่าแคมเกินผีเนี่ย
ไม่ดูนะโอ้ยเที่ยกูแตกแทน พี่ยาอยู่ไหน เออพี่ บอกอ๋อพี่ใช้ไปละดีมาก ฉันมารับบาดแผล
ถอยถอยถอยก่อนถอยก่อน
อยู่ไหนกันอยู่ไหน
ออกออกออกทีเนี้ย
เล่นกันดีอยู่เล่นกันดีอยู่ตอนเนี้ยเล่นดี
มันอาไปไหนก็ไม่รู้
อาหาร อาของวิชาของวิชา
แต่ฉันสวดพิธีล่างเองโอ้ยดีมาก ยังไม่เก้าเก้าเลย
โอนอยู่
อยากได้ยา
เก้าเก้าสองเก้าเก้าสอง
ต้าต้าเดี๋ยวพี่ไปช่วย
ใช่ไหมเพื่อนบอกแล้ว เก้าสองแล้วค่ะพิธีเดียว
ต้าต้าอยู่ไหน ต้าต้าเอาอาต้าสเตอร์มิน่า
ไหนไหนอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงนี้
อยู่
อุ้ยอีดอกพาผีมา
เดี๋ยวมัน
บอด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 
ตีมึงปามีดปะ อยากจะด่ากูเพื่อนแต่ไม่ได้
พี่กี้เป็นสวดเลย
พี่สวดอยู่ ตรงนี้
มันเก้าเก้า
มาแล้ว
เยี่ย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 มาแต่ว่าเขา อ้าวเยี่ยไปแล้วอ๋อ เนี่ยมันติดในตัดแล้วคือมันนี่มากเลยอ่ะเยี่ย
สวดอยู่เพื่อไปกลาง
เร็ว มึงไม่เจอลิกูเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
ติมพี่ติมหำใหญ่ไหม
อีนิพาอีน่าเกลียด
ต้าใจแข็งไหมต้า
พี่ต้าจะแข่งไว้
ช้าง
มันไปนะหลุดแล้วนะ
เย็ดเนี่ยเดี๋ยวมึงเจอกูอีเบล
สัตว์ ผีในเหี้ยมากกูอยากตบหน้าแม่ง
แผ่นยันเอาแบบพี่
หลุดเร็วๆใช่
พี่อยู่นี่
จุดสิ เวลาคำสาปด้วย
พี่อยู่นี่ อุ้ยถอยอีนี่เดี๋ยวพี่ตันก่อนเดี๋ยวพี่ตันก่อน
โดนไปแล้วทีนึงโดนไปอีกทีนึง
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน มันมันหนีแล้ว
มันหลอกมันทุกคน
เมื่อกี้มึงยังไล่กูอยู่เลย
แหมพอจุดสาม
อีเหี้ยมันมาว่ะ มันอามาข้างล่างโอโซนตรงที่เดิม
เอ็กหน่อยเอ็กหน่อย หน่อยเอ็กหน่อยเอ็กหน่อย
เก้าเก้าอยู่เก้าเก้าอยู่
ติมอุ้ยติม
ไม้แข็ง
เนี่ยเอฟเนี่ย
พี่กินกล้วยแข็ง มึงอย่ามาหลงมุมอีเหี้ย
พี่ผูกสายสิญจน์แป๊บนึง
ทีตอนนั้นล่ะ
รอแป๊บหนึ่ง มึงรอแป๊บหนึ่ง
ดอกทองเอ้ย
อุ้ยโหโลดแล้วโลดแล้วโลดแล้วสวยสวยสวยวิ่งวิ่งออกมาวิ่งออกมาเอาโดนด้วยวิ่งออกมา บอดตัวน่ะ
โอ๊ย
ถ่ายมัน
เนี่ย
มึงก็ปา
ปลาอะไรวะ
ปาใส่บ้านพ่อหัวปาใส่พ่อ หมานี่
อืม
สักทีสักที
แคมก็เก่งดอก
ล้างมุก อืม
นี่แหละจะมาสวดจำได้ไหม
เบลไม่สวด เบลบอกกูไม่ให้มึงสวด นะคะ
จะเออ
อืม
ครั้งหนึ่ง
อืม
ให้มันได้แบบนี้สิ
อีกครั้งหนึ่ง
ใหม่อีกตาหนึ่ง
จริง วิ
อืม